ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมเขต อีกแล้วเช่นเคยหรือไม่เช่นเคยก็ตาม และขอบอกไว้นะครับถ้าใครเข้าไปดูในคลิปนี้แล้วยังไม่ติดตามก็ช่วยติดตาม แล้วก็กดไลค์ด้วยนะกันนะ และผมก็อยู่กับ Minecraft ใน เซิร์ฟ F เอฟ ที เอฟ ซี ที เอฟ ดิ นะ ผมอยู่ฝ่ายสีแดงซึ่งผมก็ชอบ สีนี้เป็นอย่างแรง ผมเกิดวันอาทิตย์ ยังถูกกับสีแดงเป็นธรรมดากับสีเขียวผมชอบ เอายาสุพิมยา เราจะไปอีกฝ่ายหนึ่งโดยการใช้ทางลัดใต้ดิน แต่หวังว่าจะไม่มีใครเห็น กลับมาจบไม่สวยแน่ เห็นส่วนบนแล้วด้านล่าง อืม เราไม่มีธนูเราก็ต้องระวังไว้ ไอ้พวกรอบหลังก็มีแค่ข้ามั้ง มีใครมาเปล่าไม่มี ฝั่งนั้นโอเคเช็ค เมท ถ้าใครไปปุ๊บต้องรีบกดชิปเลยเดี๋ยวโดนตุย ถ้ามันรู้เราเป็นสีแดงมันก็ฆ่าอะไรแล้วอะ ฝั่งนู้นคนตายเยอะ ต้องไปดูแล้วสิ ฝั่งนี้เฟยไม่ใช่ตรงนู้นอืม อย่างนี้ตลอด คือมันเขานี่ไกลจัง ยังไม่ถึงเหรอ อืมอย่าตกเป็นอันเด็ดขาดเดี๋ยวถ้าจะหาไม่ เดี๋ยวไปเอาไม้คืนด้วย ขนมปัง ขนมปังก่อน จึบจึบได้แล้วขนมปัง ไม้เตรียม ดาบเตรียมไว้ก่อนสองเล่ม สีแดงนอนตุ๋ย อยู่ฝั่งนั้นเราก็ต้องรีบไป เราต้องค่อยๆ ไอ้พวกไอ้พวกสีฟ้ามันชอบมีไอ้พวกแยมแมงมุมไง นั่นก็คือจุดอับ ที่ทำให้สีแดงเข้าไปไม่ได้ เราปล่อยนะครับเราจะมาดูกันสีแฟ สีฟ้าส่วนใหญ่เป็นแนวป้องกันไม่ใช่แนวลุก แนวบุกอะ นายกูเห็นแล้ว แล้วอยู่หาพระแสงไงล่ะ ไปแจมสิ ฟ็อกซี่ไปไกลๆส้นตีน มาแล้วโว้ยเพื่อนๆมาดิ เงียบ เอาไม่ อืม โซก่อนยังเหลือจะมีอีกนะ มีโว้ย ธนูไม่มีเหรอ ขนแกะสีดำมีป่ะ ไม่มีเหรอ ขนดำไม่มีใช่ไหม อือหือ การรบแรกก็ต้อง การที่จะสู้รบกับไอ้พวกฝ่ายสีฟ้าก็ต้องกินก่อน ให้เต็ม เต็มปุ๊บก็เตรียมของอุปกรณ์ให้พร้อม แหลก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  ซ้ายแหลกแหลกแหลกขวาแหลกแหลกแหลก แต่ว่ามันก็เริ่มจอกันแล้ว ซึ่งไอ้พวกบิธนูก็มันค่อนข้างน่าเปรียบมาก ขายพวกนี้ได้ก็พอ ขายมันได้ขายได้ก็พอแค่นี้ เตรียมพลังให้พอเนี่ยพลังเชื้อเพลิงหมด เตรียมพร้อมก็บุกอย่างเดียวแหละตอนเนี้ย อย่าให้มันเห็นชื่อเราเด็ดขาด มันก็จะปีตายปิดตายทั้งเป็นการจะไปแบบเนียนๆก็มีอีกวิธีหนึ่ง อยู่ในฝ่ายสตรีเนี่ยมันตายแน่นอน ฝ่ายสีต้องต้องมีตัวล่อหนึ่งตัว ต้องมีล่อสีแดงหนึ่งตัวต้องไปอ่ะ ไอ้ดาบเล็กกูขอดิ ขอดาบเจ้ ไอ้กูขออ่านนึกว่าไอ้ตัวอบัง อืมไอ้เวน หาดาบเหล็กเหรอดาบเหล็กเหรอมัง เนี่ยทุเรศมันมันเอาดาบเหล็กมาจากไหนอ่ะ มันมีเอาเหล็กมาจากไสวะ สีบอ ถิ่มกัน โอเคโอเค ไปด้วยดิ ต้องกดชิปก่อนแล้วไป กดชิปหรือเปล่าทำไมเขาถึงกดชิป แต่การแรกเราต้องไปทางนู้น อ้าว อ้าว ไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึง มึง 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 โดด โดด โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้ควาย ไอ้สัตว์ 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 พูดได้พูดคำหยาบนะครับ ก็คือว่าตายจริงอะ ก็ดีนะเราได้ปลอดภัย เราก็ต้องมาแนวป้องกันอีกรอบหนึ่ง โอ้ย ไอเวน ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าฝั่งนี้ไปได้ ฝั่งนู้นไปไม่ได้ เฮ้ย ฝั่งนี้สีส้ม แป๊บ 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 ดูก่อน ยังไม่มีสีแล้วใช่ไหม สีดำดีกว่า สีดำคือฝั่งขวา ผมจะไปฝั่งขวา สีส้มมันหากันไปแล้วง่ายไง มันเลยมันกลับมาวางของก็ได้ของดีกันได้ ซึ่งผมก็ต้องกลับไปสียากๆ ยังต้องเป็นสีดำอยู่แล้วแหละ อิอิ ปึ๊บปึ๊บ อื้อหือ มันหากันง่ายฝั่งนั้น เราชอบแบบ high speed อินเทอร์เน็ต ฝั่งนี้แหละ โอ้โห ฟินแล้ว ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นหรือใครเจอผมก็อย่าตีนะ ถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อย่าตีกันนะ ถ้าใครเจอผมในเซิร์ฟนี้ ขอเลยตีกันเป็นพันธมิตรดีกว่า ถ้าคุณทักผมนะ แต่ผมรู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมฆ่าได้ คำเดียวว่าไม่ค่อยถนัดเลยอัดคลิปไปด้วยเนี่ย ต้องพูดหรือเปล่า ไม่ต้องพูดดีกว่า ไม่มีแล้วใช่ไหมเช็คซ้ายเช็คขวาดีมาก โอ้ ฝากข้อความถึงปุ๊กทีวีเกมเมอร์เลยนะ ว่าเดี๋ยวเจอกันสาบอ เช็คซอนชแนลเดี๋ยวเจอกันโทรศัพท์ อืม เจิบ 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 ไม่มีใครหายสปีดอินเทอร์เน็ตใช้ได้อยู่ เจิบ อือหือ ดอมดีดอมดีดอมอยู่ทำหาพระแสงแล้วนะคนดาดีดาดีดา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ดาดาดาดีดา เฝ้ารออยู่หน้าห้องน้ำรอผู้ชาย ที่จะได้ย่ำกาย เอ้ยไม่ใช่ละ เราไม่ใช่อาบิ อืม ปลอมอีกสีหนึ่ง กูก็ฉลาดจัง อืม อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย จะมาถึงรายการอย่างนี้ เปิดให้โซไปดูเลย อุ้ย ทำไมต้องอย่างนี้ด้วย โดนเด้งออกอ่ะ โอ้โห อุตส่าห์เนียนได้แล้วเนี่ย มีคนเล่นกี่คน จืบ โอเค ไปแล้ว ดูสีแดง ชินพญาเพิง เอ้า เพิงพญาไฟ ชินพญาเฟิง เอ้า เพิงพญาไฟ เติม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  เหล็กก้อนหนึ่ง ขุดมันได้อะไรจะถามเลยมันไม่ได้เหล็กอะได้เหล็กปุ๊บก็ไอ้นี่ครับไม่ได้ นี่กรูทำไม มันเอาไปเลยเห็นไหมไอ้ชั่ว เงียบ <laughs> เจ็บ เหล็กมา เอาเหล็กมา มันจะไม่เด้งเข้าตัวไอ้ไอ้พวกเนี้ย อืม ฉันต้องใส่บูแล้วตอนนี้ฉันไม่อยู่แล้วว่ายกลับบ้านที่ เออเจอ ฉันไม่ต่อกลับแน่ แต่ว่ามีโอกาสต่อแค่ครั้งเดียว กินี่เดี๋ยวสองแนมมันไม่สองไม่สองหรอก มันจะไม่สนอาย ไม่สนนะไม่สนนะเราเพื่อนกันนะ แล้วพวกที่มันกลับไปแล้วทางนั้นจะไปเอาไม้อะคง เอาไม้ค่ะคืนมา เช่นพญาเพลิงเอ้าเพลิงพญาไฟ เช่นพญาเพลิง อืมอืม อืม อืม ผมจะไม่ใช้แบบลูกศรมันฆ่ายาก เงี้ย แหล่ซ้ายแหล่ขวา มันบุกพับจนตีแล้วแม่เอ้ย ช่วยอ้ายหน่อยแซ่ หนึ่งสองสาม สี่ห้า อืมป้องกันแม่งแทนที่จะมาโจมตีป้องกันแพ้ตอนนี้ ทางนี้ใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้ทางด่วน รถไฟ รถไฟกันเวลาเดียนไนเดอร์ สถานีต่อไปก็คือกทมกรุงเทพมหานคร สายแดงนะจ๊ะไม่ใช่สายเขียว แหมเอาไอ้นี่มันต่อนี่นะไอ้สีโฟยหัวฟ้า เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตัวตัวเฮ่ เดี๋ยวเดี๋ยวท่าทำไมมันปอแปร ทางมันทำไมมันปอแปร ทางทำไมมันปอแปรจริงๆปอแปลกมาก อืมตึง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 ทำไมทางโคตรจะแปลกโอ้ขอบคุณที่ตีขอบคุณมากไอ้ฟ้าไอ้เหลืองไอ้เขียวไอ้ม่วง ไอ้เลวเว้ยแหม ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณทำไม นี่เข้าสาวต่อทางไว้อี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  เช่นพญาเพลิงเอ้าเพลิงพญาไฟตุ่มเช่นพญาเพลิงเอ้าเพลิงพญาไฟ ติดใจกับเพลงอยู่ มีคนส่งอะไรมาข้อความใหม่ดิดดิดดิดเข้าใจแล้วใคร มีคนขอผมเป็นเพื่อนไอ้เร็วไอ้ชั่วไอ้ชั่วไอ้ตามซามไอ้เด็กเปรตเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับโอ้โหผมจะมาเปลี่ยนเรื่องหน่อยครับถ้าใครต้องการไลน์ผมก็นี่ครับ L นะครับนี่นี่ ไอ ดี ไลน์ผมนี่ไง K A K A T T สี่หนึ่งสี่เจ็ดนี่ไลน์ผม วันนี้ผมก็จะมาตอบถึงทุกคนนะครับ อืม อืมนี่ลายเก่าผมรูปไมเดอร์ ไปเปลี่ยนเรื่องทำไมวะเราโอ้ย กลับกลับกลับมันเดิมตายไปแป๊บก็เข้ามาใหม่แล้วเกิดอะไรขึ้นจมหลุม เอ้ยวะเด้ อันนี้เชื่อปือ ผมก็จะเป็นแนวป้องกันแทนจะเป็นแนวลุกเลย โอ้โหเหี้ยจริง ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้มันมา ไอ้เวนอย่านะ อย่ากลับไปอย่ายี่อย่า อันนา ส่งอะไรมาจังไอเวนสติกเกอร์ขอบคุณครับ คอสติกเกอร์ลายอะไรได้เพชรใช่ไหม เล็บตี้เพชรอือโอ้โหมันแสดงว่ามันกลับมาจากไอ้ตรงนั้นสินะ ตีกันไม่ได้ เราจะเริ่มให้ตีกันใหม่ครับผม อืมต้องเริ่มเปิดตีก่อนครับเดี๋ยวมันจะได้มันจะได้กระเด็น มันตีไม่ได้เพราะมันจะออกนี่วายเวน นั่นก็จบคลิปดีกว่า มันก็ตายขออีกกระติดหนึ่ง อืมขึ้นเจอขึ้นเจอ ไปเดียว ขออีกสักรอบหนึ่งตายให้สมเกียรติลูกผู้หญิงไอ้ลูกผู้ชาย เดี๋ยวผมก็จะมาตอบถึงคุณปุ๊กทีวีเกมเมอร์ครับว่าต้องการ cast เกมกับผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะเขาคงคุยกับผมได้ทางช่องพิเศษ ไอ้คุณพีซีฟ้าเหรอเย้ทำไมวะ ผู้หญิงข่าวค่ะครับไม่มีใคร ผู้หญิงเก็บกับคนไทยอีกผู้หญิงผู้หญิงอังกฤษเหรอ คนอังกฤษเหรอ โอ้โหมันสุภาพบุรุษมากอืม อือหือขอบคุณครับสมค่าเลยคุณค่าครับ พี่เชนพญาเบอร์เอ้าเพลิงพญาไฟ เชนพญาเพลิงเอ้าฟัก กินฟักทองไหมจ้าพี่ อืม เฮ้ยมันแลกออกมา เรื่องหยอม จริงวะ ทำก็จะไม่ได้แดก ดูสิครับเกียนครับนี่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 แมนไปเดี๋ยว ก็สมเกียรติครับจบครับจบคลิปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ